ครับวันนี้ก็มาส่งปุ๋ยนะครับ คุณป้าเจริญคนสวยเหมือนเดิมนะครับ ก็เขาเรียกว่า ปุ๋ยแตกนะครับ ก็ใช้ดีหรือบอกต่อนะครับ แล้วก็มีลูกค้าของป้าเจริญนะครับ มาใช้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ มีปุ๋ย ยี่สิบ ยี่สิบ แล้วก็ปุ๋ยเทอร์โบแม็กนะครับ แต่มีสินค้ารายใหม่ที่ผมยังไม่ได้สัมภาษณ์ป้าวันนี้คือน้ำมันมะพร้าวใครสั่งวันนี้นะ
ลูกค้า
ลูกค้าบอกเพิ่นเอาไปกินบอกเพิ่น
จ้า
เพิ่นบ่งบอกโดยโดยเฉพาะบอกว่า ต้องเอาเป็นน้ำมันมะพร้าว
ถามป้า ป้าก็เลยบอกว่าป้ากินอันนี้เพิ่นก็อยากกิน
เออ เพิ่นเป็นคนผอมเหมือนป้าไหม
ถูก
เออถ้าคนผอมกินไม่ผิด
แล้วก็อีกอย่างป้าก็กินแคลเซียมมันฉีดหลังคอม
เออถ้าถ้าหลังค่อมต้องกินกินอันนี้ก็ได้ถ้าอายุถ้าอายุเยอะ
เพิ่นเยอะตัวนี้แหละแต่ว่าป้าว่าห้าร้อย ห้าร้อยเท่าไหร่นะห้าร้อยสิบสองใช่ไหม ป้าก็เลย เพิ่นว่ามันแพงเลยเอาตัวนี้
อ๋อ
เอาตัวนี้ก่อนเพิ่นบอก
อายุเยอะอายุเท่าไหร่คนคนหลัง
อายุนะ
หลังค่อมนะ
หกสิบสาม
หกสิบสามมีให้เลือกก็คือตัวนี้หรือว่า งาดำ นะครับงางาดำก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ดีสุดมันเหมาะสำหรับคนสูงอายุแต่ว่าห้ามกินในแคลเซียมที่เป็น อ่าที่ทำมาจากหินปูนตัวนั้น ที่ที่ตัว
อือหือหกร้อยบอก
อ่าตัวสี่ร้อยแปดสิบบาทนะอันนั้นมันสำหรับเพิ่มความสูงวัยรุ่น อ่าแคลเซียมตัวนั้นนะ อันนี้มันเป็นแคลเซียมจากพืชมันมีอยู่สองตัวก็คือ อ่าตัวของไอ้ซีเมนดิ้งตัวนี้กับงาดำ สำหรับคนหลังแก้หลังค่อมนะนะ อ่าก็ไม่ให้มันค่อมกว่าเดิมถ้าไม่กินมันจะโยติดพื้นเลยนะ
โธ่
เออ
นี่ก็คอมแล้วหลายแล้วป้ายันแกไม่ได้ก็เลย เพิ่นถามก็เลยบอกว่ากินอันนี้
อย่างนี้ก็ช่วยได้บ้างครับช่วยได้บ้างน้ำมันปลา กินน้ำมันปลากระปุกใหญ่นะ อันนี้อันนี้น้ำมันมะพร้าวก็จะดีในเรื่องของ อ่าเพิ่มน้ำมันเข้าไปในร่างกายน้ำมันไขข้อพวกนี้แล้วก็ไม่ให้ผิวแห้ง แล้วก็แก้พวกไอ้โรคผิวหนัง
แตกนะบอก
อืม เอ่อโรคผิวหนังเป็นโรคผิวหนังพวกเป็นพวกกากเกลื้อนพวกนี้นะ
โอ้
เอออันนี้ผิวหนังแห้งก็แก้ได้แล้วก็พวกกากเกลื้อนพวกนี้ส้นเท้าแตกพวกนี้ น้ำมันมะพร้าวนะครับ พวกอ่าเป็นพวก อ่ารังแคอะไรพวกนี้ก็ได้อันนี้แบบกินนะ
ตัวนี้
อ่าแบบกิน เขาเรียกว่าแบบกินแต่ปุ๋ยก็ป้าก็ออกคลิปที่แล้วนะวันนี้ก็สั่งเยอะเหมือนเดิมนะครับเขาให้ขายเยอะๆแต่ขวดเล็กไม่มีจะเป็นต้องเอาขวดใหญ่ อ่า
ปันกัน ไม่เป็นไรเย็น
แบ่งกันได้เนาะ
ถูก
แบ่งกันกี่เจ้าเนี่ย ห้าเจ้า
สี่จ้า
สี่เจ้า
จ้า
อ๋อแล้วอีกแล้วอีกลิตรหนึ่งนะป้าเอาเอง
ป้าเอา
อ๋อ
ไป พลังอีกเอาไปเพิ่มใส่ต้นยาง
เพิ่ม ใช่ แล้วก็มันก็ตอบแทนเราด้วยอ่าน้ำยางเนาะ
ถูก
เออ เราก็ฉีดได้เรื่อยๆแล้วยิ่งฉีดยิ่งอายุกะอ่าอายุการการกรีดมันจะนานยืดออกไป ถ้าเราไม่ฉีดไม่บำรุงเลย <laughs> มันก็ มันอายุการกรีดมันจะสั้นเพราะว่าแล้งๆไปมันก็จะ อ่ามันก็จะมันมันน้ำยางก็จะไม่ออกใช่ไหมล่ะอ่า แต่ถ้าเราเราเราบำรุงเสมอเนี่ยมันก็ อ่ามันก็ สามารถที่จะยืดอายุการกรีดออกไปทำให้เราอ่าการอ่าช่วงเวลาของการกรีดยางเรายาวขึ้น ปกติแล้วป้าจะกรีดกรีดยางถึงเดือนไหน
เม มีนา
ถึงมีนาหัว ก็จนกว่ามันจะไม่ออกนั่นแหละ อ่า
มันใบมันร่วง
ใบมันร่วงใบมันร่วงก็กรีดต่อได้ถ้ามันยังออกอยู่ <laughs> อ่าถ้ามันถ้ามันยังออกอยู่เนาะถ้ามันไม่ออกแล้วเราก็เลิกกรีดอืม เป็นอย่างนั้นร่วงมันร่วงแป๊บหนึ่งมันก็มันก็งอกออกมาใหม่
ดู
อ่า
ที่ว่ากรีดจนดอกมันออกนะ
กรีดจนดอกมันออก
ถ้าดอกมันออกแล้วเรามีกรีดมันจะไปบำรุงดอกมันเป็นหมากเยอะ
อืม
มีจะได้มากมัน
ไม่อยากได้มาก็ต้องกรีด โอเควันนี้ก็ มาสัมภาษณ์ป้านะครับโอเคเราก็อาจจะปิดคลิปแค่นี้เดี๋ยววันวันหน้าค่อยไปถ่ายตอนไปที่ป้า อ่ากรีดยางเนาะ แต่ตอนนี้นะผมไม่รู้ว่าสวนยางป้าอยู่ไหน โอเค